สมมุติว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นนะ ตรงนี้อยู่ฝั่งนู้นนะแล้วฝนตกเสร็จใหม่ๆมีละอองน้ำอยู่ในอากาศอยู่นะ
โอ้
ครูจะถามว่าเราจะเห็นรุ้งฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
ฝั่งนู้น
ฝั่งนี้นะโอเคเราจะต้องเห็นรุ้งฝั่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ แล้วทีนี้รุ้งมันจะมีสองแบบรุ้งธรรมดาเนี่ยเราเห็นบ่อยๆใครเคยเห็นรุ้งแบบสองชั้นบ้าง
ผมเคย
เคยใช่ไหม
ล่าสุด
ล่าสุดเลยใช่ป่ะ
ที่โม้ไปเนี่ย
แต่โดยปกติเห็นเราจะเห็นชั้นเดียวเนาะ
โม
อย่างนี้ ให้ดูงี้ก่อน ถามตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
อ่ะโอเค
ตรงนี้คือการหักเหถูกป่ะอันนี้แสงอาทิตย์มานะ
ครั้งแรก
แสงอาทิตย์มาเสร็จปุ๊บเกิดการหักเหในละอองน้ำพอเกิดการหักเหเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแสงมันก็จะเกิดการกระจายแสงเป็นแสงเจ็ดสี แล้วตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
สะท้อน
มีการสะท้อนกลับหมดพอสะท้อนกลับหมดมาอีกฟากหนึ่งอันนี้ก็หักเหอีกทีหนึ่ง โอเคฉะนั้นถ้ามันเป็นรุ้งตัวเดียวเขาเรียกว่ารุ้งปฐมภูมิ จะเกิดการสะท้อนกลับหมดในละอองน้ำเนี่ยแค่หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นรุ้งทุติยภูมิดูขั้นตอนก็จะมีหนึ่งการหักเห หักเหครั้งแรกเนี่ยก็จะเกิดเป็นรุ้งอยู่ในละอองฝนนั่นแหละแล้วก็จะมีการสะท้อนอยู่สองครั้ง การสะท้อนสองครั้งแล้วก็หักเหออกจากละอองฝนนะอันนี้ก็จะเกิดเป็นรุ้งทุติยภูมิ ถ้าเป็นรุ้งตัวเดียวรุ้งปฐมภูมิเนี่ยข้างล่างจะเป็นสีม่วง ข้างบนจะเป็นสีแดง แล้วตรงเนี้ยรูปนี้นะไอ้ตัวนี้ก็คือปฐมภูมินะข้างล่างจะเป็นสีม่วง แล้วตรงเนี้ยจะเป็นสีแดง ในขณะที่รุ้งทุติยภูมิมันจะสลับกันแดงมันจะเข้าหากัน แล้วก็ม่วงก็ออกจากกันลักษณะอย่างเนี้ย เหตุผลยังไม่พูดเยอะนะเอาแค่ลักษณะของรุ้งก่อนมันเป็นอย่างนี้ ถ้ามีตัวเดียวหรือตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยสีม่วงอยู่ข้างล่างสีแดงอยู่ข้างบน ตัวเดียวหรือตัวที่อยู่ล่างสีม่วงอยู่ล่างสีแดงอยู่ข้างบน ส่วนตัวที่เป็นทุติยภูมิคือตัวข้างบนเนี่ยแดงอยู่ข้างล่างม่วงอยู่ข้างบนหรือจะไม่ง่ายแดงมันจะเข้าหากันม่วงจะอยู่ข้างนอก แบบเนี้ย
มันกลับมาสะท้อน
ใช่ใช่กระจกมันสะท้อนกัน จะบอกว่าทำไมเราเห็นอันนี้ รุ้งปฐมภูมิเนี่ยเราจะเห็นข้างล่างเป็นสีม่วง แล้วข้างบนเป็นสีแดง โอเคนะ
ยากแล้ว
เอาแค่ขอสองสีนะ
ยากจนต้องเรียกอย่างนี้วะ
เดี๋ยวขอวาดน้ำฝนก่อน
ขี้เกียจ
โอเคอ่ะสมมุติเป็นแสงสีขาวนะสมมตินะมุมที่จะเกิดขึ้นของแสงสีแดงกับของแสงสีม่วง มันจะมีความถี่
นี่อยากให้
ของมันที่เป็นเฉพาะตัวของมันฉะนั้นแสงที่มันออกมามันก็จะมีมุมที่ออกมาเฉพาะตัวของมัน
เพื่อนดูตัดต่อให้ดู คลิป เยอะมาก
เอาที่ออกมาจากไอตัวละอองน้ำนะ ของแสงสีแดงมันจะออกมา มุมประมาณ42องศา ในขณะที่แสงสีม่วงเนี่ยมันจะออกมา40องศาจะน้อยกว่า ฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราเห็นไอ้ตัวสีม่วงกับสีแดงเนี่ยมันไม่ใช่ออกมาจากตัวระดับเดียวกันนะฉะนั้นถ้าคนอยู่ตรงเนี้ย มันจะเห็นแสงสีม่วงจากละอองน้ำที่อยู่ต่ำกว่า แล้วก็จะเห็นแสงสีแดงจากละอองน้ำที่อยู่ระดับสูงกว่าแล้วมันก็จะเรียงสีตามอย่างเงี้ย ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแดงคนตรงนี้ก็เหมือนกัน คนตรงเนี้ยมันจะเห็นสีม่วงจากระดับของละอองน้ำที่อยู่ต่ำกว่าเห็นสีแดงจากละอองน้ำที่อยู่ระดับสูงกว่า คร่าวๆประมาณนี้นะ ในขณะที่ไอ้ รุ้งทุติยภูมิ แสงมันจะออกมาคนละแบบกันสังเกตดูนะ นี่ ของไอ้นี้สีแดงอยู่ข้างล่างสีม่วงอยู่บนถูกปะ จากละอองน้ำนะส่วนนี้ก็คือแสงสีแดงอยู่ข้างบนแสงสีม่วงอยู่ข้างล่างเนาะดังนั้น ว่าเฉพาะทุติยภูมินะ ทิศทางของแสงที่เข้าก็ไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นรุ้งทุติยภูมิเนี่ยมันจะเข้าข้างล่าง แล้วเกิดการสะท้อนสองครั้งแล้วก็มันจะออกมาข้างบนของละอองน้ำสีแดงอยู่ข้างบน แล้วก็สีม่วงจะหักเหอยู่ข้างล่างสีแดง ฉะนั้นถ้าคนอยู่ตรงตำแหน่งนี้ มันก็จะเห็นสีแดงจากละอองน้ำที่อยู่ระดับล่างแล้วก็เห็นสีม่วงที่ละอองน้ำจากระดับบนแล้วก็จะเป็นม่วง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เหมือนกัน โอเคนะอ่ะ หลักของรุ้งถ้าดูจากรูปรุ้งเนี่ยจะต้องมีการหักเหก่อน แล้วมีการสะท้อน1ครั้งหรือ2ครั้งเนี่ยแล้วแต่แล้วก็ไอ้สุดท้ายก็คือหักเหออกจาก ตัวละอองน้ำนะ จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแสงอยู่2เรื่องคือหักเหและสะท้อนกลับหมด